สวัสดีทุกท่านนะครับ ทั้ง FC แล้วก็ท่านที่ไม่ใช่ FC นะครับ คลิปนี้เราจะมาดูเลข 2 ตัวล่างนะครับ ที่เข้าเมื่องวดที่แล้วนะครับ ก็คือเข้าหลัก 10 และหลักหน่วยล่างนะครับ อันนี้เขียนขึ้นมาใหม่นะครับ ผมให้ดูหลักหน่วยล่างก่อนนะครับ หลักหน่วยล่างสูตรเก่า งวดนี้ได้ 3 4 7 9 ในช่องสีเหลืองที่มีเครื่องหมายดอกจันนะครับ ที่ลูกศรชี้ไว้นั่นแหละฮะ ก็คืองวดที่แล้วเข้า 7 นะครับ ออก 7 7 ล่างก็คือหลักทั้งหลัก 10 และหลักหน่วยก็คือเลข 7 นะครับ งวดที่แล้วเข้าที่เลข 7 นี้นะครับ ก็แสดงว่าสูตรนี้ถูกมาแล้ว 1 2 3 4 5 6 งวดนะครับ จริงๆผมเพิ่งคิดเมื่อครั้งที่แล้วนะครับ แต่ว่าคิดแล้วมันเข้าเลยก็เลยนับให้ดูว่าเข้ามา 6 งวด จริงๆถ้าเกิดคิดย้อนลงไปอีกนะครับ ในงวดในอดีตลงไปอีก ก็จะเข้าอีกเรื่อยๆครับ แต่ว่าตัวเลขที่เราได้ในงวดนี้ก็จะมากกว่า 4 ตัวอย่างที่เห็นนะครับ ถ้าถามว่าเลขไหนน่าซื้อที่สุดก็ต้องดูตามทิศทางนะครับ ก็คือถ้าดูตามตำแหน่งนี้นะครับ มันขึ้นไปตรงๆนะครับ ก็คือ 4 8 แล้วก็ 7 นะครับ ถามว่าเลขที่ควรจะออกก็ควรจะขึ้นไปตรงๆอีกก็คือเลข 4 เลข 4 นี้น่าออกที่สุดนะครับ แล้วก็เลขที่อยู่ด้านข้าง 2 ตัวนะครับ ก็คือ 3 กับ 7 นะครับ ถามว่า 3 กับ 7 โอกาสที่เลขไหนจะออกมากกว่ากันก็ดูในแนวดิ่งนะครับ ถ้าดูเลข 3 มีถูกในงวดนี้นะครับ แต่พองวดนี้หลุดหมดเลย ส่วนเลข 7 ถ้ามองลงมาโดยตรงๆนะครับ แนวดิ่งนะครับ ก็จะเห็นว่าเลข 6 ถูก ก็มี 1 2 3 งวดที่หลุดนะครับ ก็แสดงว่าฝั่งนี้หลุด 3 งวด ฝั่งนี้หลุด 1 2 3 4 5 5 งวด แสดงว่า 7 มีโอกาสออกมากกว่า 3 นะครับ อันนี้คือผมแนะนำวิธีดูด้วยนะครับ ให้เป็นความรู้ของทุกท่านนะครับ เพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องคิดสูตรได้นะครับ ก็คือดูให้เป็นก็พอนะครับ ว่าควรจะเลือกเลขตัวไหนไปซื้อนะครับ ส่วนเลข 9 นะครับ เลข 9 ก็ ก็เป็นตัวเลขที่ ถ้าพูดถึงก็น่าซื้อมากกว่า3นะครับ เพราะว่า มันหลุดแค่1 2 3 4งวด แต่เมื่อกี้บอกว่า3หลุดไป5งวด แล้วแต่คนชอบด้วยนะครับ ต่อมามาดูหลัก10ล่างนะครับ สูตรเก่าเช่นกันนะครับ หลัก10ล่างสูตรเก่า งวดนี้ได้4 5 6 7 8เลยนะครับ เรียงกันเลยนะฮะ แต่ว่า เลข5ผมไม่ได้เลือกให้นะครับ มันอาจจะออกก็ได้นะฮะ แล้วแต่คนชอบนะครับ ที่ไม่ได้เลือกให้เพราะว่าผมตัดตาม ที่กากบาทไว้คือมันไม่เคยออกเลยในตำแหน่งนี้นะครับ ผมก็เลยกากบาทเลข5ไว้ แต่ถ้าใครชอบก็เอาไปซื้อเลยนะครับ ไม่ต้องสนใจตรงนี้นะครับ ในคลิปนี้ผมเลือก เป็นเลข4เลข6เลข7เลข8นะครับ คือหลัก10ล่างสูตรเก่า ทั้ง2สูตรนี้ เป็นสูตรที่เข้าเมื่องวดที่แล้วนะครับ งวดที่แล้วออก77ก็คือเข้าเลข7กับเลข7นะครับ นี่นะครับ ส่วนงวดนี้สูตรจะเดินต่อหรือไม่เดินต่อก็ ไม่มีใครทราบได้นะครับ แค่เป็นแนวทางในการตัดสินใจนะครับ อันนี้เป็นสูตรเต็มนะครับ จริงๆผมเฉลยไปแล้วครับ สูตรเต็มเมื่องวดที่แล้วมันจะเป็นลายมือที่ไม่ได้เขียนให้เรียบร้อยนะครับ เป็นเศษกระดาษนะครับ อันนี้เรียบร้อยกว่านะครับ ซูมให้ดูอีกทีนะครับ10ล่างกับหน่วยล่าง สูตรเก่าครับ ก็คลิปนี้ก็คงมีเท่านี้นะครับ หวังว่าทุกท่านจะมีโชคกับสูตร2สูตรนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ